สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts นะคะสำหรับวิดีโอนี้ค่ะเราจะมาเปลี่ยนช่องทางรับรายได้ จะมาดูวิธีนะคะว่าเราจะเปลี่ยน ได้ยังไงจะต้องไปกดตรงไหน แต่วิดีโอนี้อาจจะไม่ได้กดเปลี่ยนแบบสมบูรณ์ซะทีเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะ โอเค ทีนี้ก็เวลาคุณมาที่หน้าเพจของคุณนะคะ ฝั่งซ้ายมือด้านล่างให้คลิกตรงนี้นะคะ Meta เนี่ยนะคะ Meta Business Suite คลิกเข้าไปนะคะ จากนั้นค่ะ มาที่หน้านี้นะคะ คุณจะเห็นคำว่าการสร้างรายได้ ให้คลิกเข้าไปค่ะ จากนั้นคุณจะเห็น นี่ค่ะ การตั้งค่า นะคะ ตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปค่ะ พอคลิกแล้วคุณก็จะเห็นภาพรวมธุรกรรมการสนับสนุนให้มาคลิกที่ตั้งค่า คลิกเข้าไปนะคะ ทีนี้คุณก็พอคลิกแล้วเนี่ยให้เลื่อนมาด้านล่าง จนเจอคำว่าวิธีการรับชำระเงิน คุณจะเห็นว่าโอเคนะของเราเนี่ยนะคะ ก็พอดีว่ามีอยู่แล้วใช้ PayPal ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะเปลี่ยนจาก PayPal นะคะ เราก็ลองไปคลิกดูว่าเขามีตัวเลือกอะไรได้อีก เนี่ยมาลองดูตรงคำว่า view details นะคะ ก็คือดูรายละเอียด ทีนี้นะคะคุณจะเห็นว่า มันก็จะมี รายละเอียดนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ของวิธีที่คุณได้ตั้งค่าไว้อยู่แล้วนะคะ ทีนี้ ก็เราจะมาคลิกตรงนี้นะเพื่อปรับแก้ นะคะ แก้ไขวิธีหรือช่องทางในการรับรายได้ คลิกเข้าไปนะคะ พอมาที่หน้านี้นะคะ คุณก็จะเห็นเนี่ย3ช่องทางหลักๆ คุณลองคลิกดูได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินผ่านธนาคาร การโอนเงินลิงก์บัญชี PayPal ทีเนี้ยเดี๋ยวเราลองคลิกดูตรงนี้กันนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไปตอนต้นวิดีโอนะคะว่าอาจจะไม่ได้สาธิตจนเสร็จสิ้นสมบูรณ์ เราแค่จะดูคร่าวๆ ซึ่งพอถึงขั้นตอนตรงนี้คุณก็สามารถกรอกข้อมูลได้แล้วนะคะ ลองคลิกเข้าไปค่ะ นี่ก็ประมาณนี้ เขาก็จะมีกำหนดตรงนี้โอเคเป็นประเทศไทยเงินบาท ใส่ชื่อนะคะ ชื่อนามสกุล ของเรานะคะ ที่แบบเป็นชื่อตามบัญชีที่คุณจะรับเงินนะคะ แล้วก็เลื่อนมาด้านล่าง พอมาตรงนี้นะคะ ก็จะมีให้ใส่รหัส SWIFT หมายเลขบัญชีนะคะ นี่เป็นตัวอย่าง คุณอาจจะลองเช็คข้อมูลจาก Google ได้นะคะ อย่างเช่นธนาคารนี้นะคะ ก็รหัส SWIFT ประมาณนี้ แต่ยังไงก็ตามถ้าสมมุติว่าคุณเปลี่ยนไม่ได้นะคะ มันอาจจะเกิดปัญหา ไม่สามารถยืนยันธนาคารนี้ได้ สมมุติ Facebook เขายืนยันไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะ เราอาจจะต้องไปติดต่อพูดคุยกับทางธนาคารก่อนนะคะ ก็เผื่อเขาอาจจะมี คำแนะนำในเรื่องของการยืนยัน ข้อมูลอะไรบางอย่างก่อน นะคะ หรือในเรื่องของรหัส SWIFT ประมาณนี้นะคะ นี่ก็ เป็น ช่องทางที่คุณสามารถลองคลิกนะคะ เลือกให้เหมาะกับคุณได้ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่รับชมค่ะ ฝากติดตามวิดีโอใหม่ๆด้วยนะคะ